ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เซตนี้จะเป็นเซตงานมีดพร้อมฝักนะคะ มีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งเป็น มาเชเต้ลายเกล็ดมังกรนะคะ เล่มนี้จะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ มาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟ ค่ะตัวฝักของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ รับประกันงานสวยตรงปก รับประกัน ความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ ค่ะเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองก็เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหมือนกันนะคะ ค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟ ค่ะเล่มที่สอง ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ตัวฝักของเขาจะแบบนี้เลยนะคะ งานจริงสวยนะคะ ลูกค้า ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่สอง ส่วนเล่มที่สามจะเป็นโบวี่ ลายเกรดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้ว มาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟ งานจริงจะสวยมากนะคะ ค่ะ ชุดที่สามราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่ม ค่ะเล่มที่สี่นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้าม ไม้มงคลความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟแบบนี้เลยนะคะ งานจริงสวยมากเลยนะคะเซตนี้ค่ะเซตที่สี่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ ชุดที่ห้านะคะเป็นงานมาเชเต้ตีผิวไฟนะคะ ลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ลมไฟ ความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับฝักไม้สักแบบนี้เลยนะคะ สวยงามทุกเล่ม รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีดหนึ่งเดือน รับเคลมเฉพาะใบมีดหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกเล่ม สนใจ